นิทานบ้านทุ่งวันนี้เสนอ นิทานสั้นเรื่อง ปลาหมึกใส่ถุงเท้ากับปริศนาเรื่องกลิ่นตัว
เช้าวันหนึ่งที่ท้องทะเลสีฟ้าใส แสงแดดอ่อนๆส่องลอดผิวน้ำลงมาเป็นลำเหมือนริบบิ้นสีทอง ฝูงปลาตัวเล็กตัวน้อยว่ายน้ำเล่นกันอย่างร่าเริง ใต้กอปะการังสีชมพูสด มีปลาหมึกน้อยตัวหนึ่งชื่อว่าหมึกใส กำลังนั่งบิดหนวดไปมาอย่างกลุ้มใจ หมึกใสเป็นปลาหมึกที่หน้าตาน่ารักมาก หนวดทั้งแปดเรียงตัวสวย ตากลมโตเป็นประกาย แต่เขามีปัญหาใหญ่อยู่หนึ่งอย่าง นั่นคือเขาเป็นปลาหมึกที่มีกลิ่นตัวแรงกว่าปลาหมึกตัวอื่นนิดหน่อย เวลาเขาว่ายผ่านใคร เพื่อนๆมักจะทำหน้าประหลาด บางตัวถึงกับเอาครีบปิดจมูกแล้วพูดว่า เออหมึกใส วันนี้ไปกลิ้งสาหร่ายเน่ามาหรือเปล่า หมึกใสได้ยินแล้วก็ใจหายวูบ เขาไม่ได้ตั้งใจให้ตัวเองมีกลิ่นเลย เขาอาบน้ำทะเลทุกวัน แถมยังถูตัวกับฟองอากาศจนสะอาดเอี่ยม แต่กลิ่นก็ยังติดอยู่ดี วันนั้นหมึกใสนั่งถอนหายใจยาวๆอยู่ใต้กอปะการัง เต่าทะเลแก่ชื่อตาเต่าว่ายผ่านมา แล้วถามด้วยเสียงนุ่มๆ หลานหมึก ทำไมทำหน้าเหมือนสาหร่ายเหี่ยวอย่างนั้นล่ะ หมึกใสเล่าทุกอย่างให้ตาเต่าฟัง ตาเต่าพยักหน้าช้าๆ ก่อนจะพูดว่า อืม เรื่องกลิ่นนี่ บางทีมันก็ต้องใช้ไอเดียแปลกๆ หน่อยนะหลาน ยังไม่ทันที่หมึกใสจะถามต่อ ปลาปักเป้าจอมซนชื่อป๋องป๋องก็ว่ายโผล่มา พร้อมกับคาบอะไรบางอย่างมาด้วย เฮ้ยหมึกใส ดูนี่สิ ป๋องป๋องคายของในปากออกมา สิ่งนั้นคือ ถุงเท้า ถุงเท้าลายทางสีฟ้าขาว ดูแล้วรู้เลยว่าเป็นของมนุษย์ที่ตกลงมาจากเรือด้านบน และที่สำคัญมันมีกลิ่นแรงจนปลาตัวเล็กๆ แถวนั้นถึงกับว่ายหนี ป๋องป๋องหัวเราะคิกคัก เห็นไหม ถุงเท้านี่กลิ่นแรงสุดๆเลย ถ้าเอาไปใช้ดีๆ อาจช่วยเรื่องกลิ่นของนายได้นะ หมึกใสตาโต ใช้ยังไงล่ะ ป๋องป๋องทำท่าคิดก่อนจะพูดอย่างมั่นใจ นายก็ใส่มันซะเลยสิ หมึกใสอ้าปากค้าง ใส่ ถุงเท้า ใช่ ป๋องป๋องพยักหน้า ถ้านายมีกลิ่นอยู่แล้ว ก็เอากลิ่นถุงเท้าไปกลบสิ แบบนี้ใครจะรู้ว่านายกลิ่นอะไรแน่ ฟังดูแปลกสุดๆ แต่หมึกใสก็เริ่มคิดว่า อย่างน้อยมันก็น่าลอง เพราะตอนนี้เขาแทบไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เขาค่อยๆ เอาหนวดข้างหนึ่งสอดเข้าไปในถุงเท้า มันใหญ่กว่าหนวดเขานิดหน่อย แต่ก็พอใส่ได้ แล้วเขาก็ใส่เพิ่มอีกหนวดหนึ่ง สุดท้ายหนวดสองเส้นของหมึกใสก็ใส่ถุงเท้าลายทางเรียบร้อย พอหมึกใสขยับตัว ฟึบ ฟึบ เสียงถุงเท้าก็ขยับตาม ดูตลกจนป๋องป๋องหัวเราะกลิ้งไปมา โอ้ย นายดูเหมือนปลาหมึกนักกีฬาเลย ป๋องป๋องหัวเราะจนพองตัวโต หมึกใสลองว่ายออกไปจากกอปะการัง เพื่อนๆหลายตัวเริ่มหันมามองด้วยความประหลาดใจ ปลาการ์ตูนตัวหนึ่งเอียงหัว หมึกใส วันนี้แต่งตัวแนวใหม่เหรอ เออ ลองเปลี่ยนลุคดูนิดหน่อย หมึกใสตอบเขินๆ แต่ทันใดนั่นเอง ปลาตัวเล็กๆที่ว่ายผ่านมาก็ทำหน้ามุ่ยแล้วพูดว่า โอ้กลิ่นอะไรเนี่ย เหมือนถุงเท้ามนุษย์ หมึกใสหน้าเจื่อนทันที กลายเป็นว่าแทนที่จะมีกลิ่นเบาลง เขากลับมีกลิ่นถุงเท้าเพิ่มขึ้นอีก ตาเต่าว่ายมาหาอีกครั้ง แล้วส่ายหัวเบาๆ หมึกเอ๋ย การกลบกลิ่นไม่ใช่วิธีแก้ที่แท้จริงหรอก หมึกใสนั่งห้อยหนวดเศร้าๆ ถุงเท้ายังติดอยู่กับหนวดสองเส้น ดูน่าขำแต่น่าเอ็นดู ขณะนั้นเอง ปลาหมอทะเลชื่อปลาหมอหมุก ซึ่งเป็นหมอประจำแนวปะการังว่ายมาพร้อมกระเป๋าใบเล็กๆ ได้ยินว่ามีปลาหมึกน้อยมีกลิ่นตัวใช่ไหม หมอหมุกถามด้วยรอยยิ้ม หมึกแสงยกหนวดที่ใส่ถุงเท้าขึ้น ใช่ครับ แล้วตอนนี้ผมก็ใส่ถุงเท้าด้วย หมอหมุกหัวเราะเบาๆ ถุงเท้านี่ไม่ช่วยหรอกนะ แต่หมอมีสมุนไพรทะเลสูตรพิเศษ หมอหมุกหยิบสาหร่ายสีเขียวอมฟ้าออกมา แล้วฉีกเป็นชิ้นเล็กๆลอยให้หมึกใส นี่คือสาหร่ายหอม ถ้าเอาไปถูตัวเบาๆ แล้วแช่น้ำสะอาดจะช่วยลดกลิ่นตัวได้ หมึกใสรีบถอดถุงเท้าออก แล้วลองทำตามทันที เขาถูตัวกับสาหร่ายหอม กลิ่นสดชื่นลอยฟุ้งไปทั่ว จากนั้นก็ว่ายไปแช่ในกระแสน้ำใสๆ ผ่านไปไม่นาน หมึกใสก็ว่ายกลับมาพร้อมกับกลิ่นหอมอ่อนๆ เหมือนกลิ่นสาหร่ายสดใหม่ ปลาการ์ตูนสูดจมูกฟุดฟิต อ้าว วันนี้หมึกใสตัวหอมจัง ป๋องป๋องตาโต เฮ้ย จริงด้วย กลิ่นดีเลย หมึกใสยิ้มกว้าง หนวดทั้งแปดกระดิกอย่างดีใจ เขารู้สึกเบาตัวเหมือนลอยได้ ตาเต่ายิ้มอย่างภูมิใจ เห็นไหมหลาน บางทีการดูแลตัวเองอย่างถูกวิธีก็ดีกว่าการแก้ปัญหาด้วยทางลัด หมึกใสพยักหน้าแรงๆ ครับ ต่อไปผมจะไม่ใส่ถุงเท้าแล้วครับ ทุกตัวหัวเราะพร้อมกัน ส่วนถุงเท้าลายทางก็ถูกป๋องป๋องคาบไปทิ้งไกลๆ เพื่อไม่ให้ใครเผลอเอามาใส่อีก ตั้งแต่นั้นมาหมึกใสก็กลายเป็นปลาหมึกน้อยที่ทั้งน่ารักและตัวหอม เพื่อนๆชวนไปเล่นด้วยตลอด และทุกครั้งที่มีใครพูดถึงเรื่องกลิ่นตัว ทุกตัวก็จะนึกถึงวันที่หมึกใสเคยใส่ถุงเท้า แล้วหัวเราะกันจนฟองอากาศลอยเต็มท้องทะเลตลอดทั้งวัน ส่วนหมึกใสเองก็จะยิ้มเขินๆและพูดเสมอว่า อย่าแก้ปัญหาด้วยถุงเท้าเลยนะ ดูแลตัวเองให้ดีดีกว่า แล้วเสียงหัวเราะใสๆของเพื่อนๆ ก็จะลอยไปไกลในทะเลสีฟ้าใสตลอดทั้งวัน
นิทานเรื่องนี้สอนให้เด็กๆเข้าใจว่า ปัญหาบางอย่างไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยวิธีลัด หรือการกลบเกลื่อนเพียงชั่วคราว เหมือนกับหมึกใส ที่พยายามใส่ถุงเท้ามากลบกลิ่นตัว ซึ่งนอกจากจะไม่ช่วยให้ปัญหาหายไปแล้ว ยังทำให้เกิดปัญหาใหม่เพิ่มขึ้นมาอีก เรื่องราวนี้สะท้อนให้เห็นว่า การดูแลตัวเองอย่างถูกวิธี การยอมรับข้อบกพร่องของตัวเอง และกล้าที่จะขอคำแนะนำจากผู้รู้ เป็นวิธีที่ช่วยแก้ปัญหาได้อย่างแท้จริง เด็กๆจะได้เรียนรู้ว่า การเอาใจใส่สุขอนามัย ความสะอาดและการปรับปรุงตัวเองอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้เราอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข อีกทั้งยังสอนให้รู้จักคิดก่อนทำ ไม่หลงเชื่อวิธีแปลกๆ ที่อาจดูตลกหรือสะดวกในตอนแรก แต่ไม่ได้ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นในระยะยาว ถ้าคุณชื่นชอบบทนิทานเรื่องนี้ และอยากฟังนิทานสนุกๆ พร้อมข้อคิดดีๆแบบนี้อีก อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ทุกหนึ่งไลค์ของคุณคือกำลังใจสำคัญของทีมงาน ทุกหนึ่งการแชร์คือการส่งต่อรอยยิ้มให้กับคนที่คุณรัก และทุกหนึ่งการติดตาม คือพลังใจที่ทำให้เราสร้างนิทานดีๆ มาเล่าให้คุณฟังอีกเรื่อยๆ ขอบคุณจากหัวใจที่น่ารักของทุกๆคน และพบกันใหม่ในนิทานเรื่องต่อไป